ทีมงานทำ ดำเนินกิจกรรมเนี้ยอย่างใส่ใจ แล้วก็ตั้งใจนะครับ มันเป็น Empowerment ที่ดี นะครับเลยคิดว่า ไอ้ Empowerment Facilitator เนี่ยมันเหมาะสำหรับกระบวนการ ที่จะมาศึกษาเรียนรู้ เพื่อที่จะทำกระบวนการที่มีคุณภาพ เราอาจจะไปเจอกระบวนการที่ ผลิตกระบวนการแล้วทำให้คน trauma ก็อาจจะมีเยอะแยะเนาะแต่ถ้าหากเรามาเรียน มันทำให้เราป้องกันเรื่องนี้ได้ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยอย่างเช่นบรรทัดฐาน power butterfly อะค่ะว่าโอ้เบื้องหลังเนี่ยมันต้องคิดละเอียดจริงๆ เพราะปกติเนี่ยเป็นคนคิดน้อย <laughs> ไม่วางแผนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนกับลุยด้นสดซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ <coughs> คิดว่าได้นำประโยชน์ตรงนี้ความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้แน่นอนสร้างคุณค่าต่อยอด แม้จะเป็นสังคมเล็กๆอะค่ะ ก็คิดว่า ได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทางทีมงานนะคะค่ะคุณเมย์คุณหยินแล้วก็รวมถึงแม่ครัวนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เสริมแรงประทับใจ แล้วก็ feedback ทุกอย่างที่เข้ามานะคะ จะเอาไปปรับใช้แน่นอน
ก็ ดีใจมากนะคะที่ได้มาเข้าคอร์สนี้เพราะว่าคอร์สอบรม นักกระบวนกรเนี่ยจริงๆหายาก นะคะแล้วก็คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะคะก็ขอบคุณคุณเมย์ทีมงานน้องหยินน้องไม้ทุกคนมากๆนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ feedback ทุกอันนะคะจากในคอร์ส3วัน2คืนนี้เนี่ยก็ จะได้เป็นแนวทางที่เราจะเอาไปปรับใช้ต่อยอดนะ
ในคอร์สป่าเนี่ยค่ะได้เรียนรู้ จากประสบการณ์จริงของที่ตัวเองได้ปฏิบัติ แล้วก็เห็นจากที่เพื่อนๆทำด้วยอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่โดยทั่วไปในคอร์สทั่วๆไปอะมันไม่ค่อยจะมีในรูปแบบนี้ มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ฟาเนี่ยในการเป็นกระบวนกรเนี่ยมันมีขบวนการหลาย ๆ อย่างทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เมื่อเราได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยการที่ได้ลงมือทำจริงและเห็นเพื่อนๆทำอะค่ะ มันทำให้เราอะสามารถนำเอาไปปรับใช้ ไม่ใช่แค่เรียนและแค่รู้ แต่เราสามารถที่ไปทำได้ แล้วก็ยังมีหลังพิงก็คือผู้สอนที่ยังยินดีให้คำแนะนำต่อหลังจากที่จบออกไปมันไม่จบแล้วจบเลย ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก
ประทับใจซาบซึ้งใจแล้วก็อบอุ่นใจค่ะที่ว่าได้เรียนรู้กับพี่ๆทุกคนทุกทุกวินาทีตั้งแต่ก้าวมาตรงนี้ก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแบบคือหนูมาก็หนูไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายแค่แบบว่ามาดูว่าเออเขาทำยังไงแบบว่ามาลองเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้แบบ คาดหวังอะไรมากแต่ครูพอมาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูได้แนวคิดอะไรใหม่ๆเยอะมากแบบอะไรที่แบบชอบอะไรแบบนี้ชอบพอได้คุยกับคนที่เขาถูกคอก็เราก็ยิ่งรู้มากขึ้นหรืออะไรที่เราไม่เคยรู้เราก็ได้แชร์ได้แลกเปลี่ยนกันอะไรแบบนี้ค่ะคือหนูชอบความที่ว่าเออทุกคนแบบว่า มีความให้เกียรติกันแล้วก็มีความเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะแบบมาจากที่ไหนต่างกันยังไงหรือว่าแบบอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะหนูชอบมากๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนทุกๆสิ่งทุกอย่างใน3วันนี้ที่แบบว่า ให้แนวคิดแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆกับหนูก็จะเอาไปใช้
ให้ ความคิด ให้มุมมองหรือให้ ต้องบอกว่าแนวทางค่ะแนวทางถึงแม้ว่าประสบการณ์ชีวิตในการทำงานหรือว่าการไปเรียนคอร์สต่างๆนะคะมาจะมากมายแต่ที่นี่ ให้ความรู้สึกใหม่ และก็ความรู้สึกที่ยากบรรยายจริงๆค่ะมันครบ มัน มาก เสียจนถ้าหากว่ามีโอกาสตอบแทนใดๆก็ยินดีค่ะ
ก็รู้สึกจริงๆก็สนุกนะคะที่ได้แบบร่วมกิจกรรมแบบหลากหลายมากๆเลยของเพื่อนๆแล้วก็ของ คุณเมย์หรือคุณหญิงด้วยนะคะแล้วก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะในการแบบได้เป็น facilitator <laughs> นำเองนะคะก็ ได้ทำอะไรที่มันหลากหลายจากเดิมที่แบบเราไม่เคยทำได้มากขึ้นนะคะ
ความรู้สึกนะคะ ประทับใจค่ะ ทึ่งค่ะ ชอบค่ะ สนุกค่ะ แต่ที่ชอบมากๆเลยค่ะ คือการที่พวกเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กัน แล้วเวลา feedback ค่ะ ปกติจะกระทบอัตราแรงมากเลยแหละ แต่รอบนี้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมเรารับรู้ถึงเจตนาดี แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีคลาสไหนแล้วนะที่เขาจะมาบอกเราตรงๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและให้ทุกคนสามารถรับ feedback กันได้ อันเนี้ยถือว่าเป็นความสำเร็จที่เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ ได้มาอัปเดตตัวเอง แล้วก็วิธีการใหม่ๆที่ว่าจะไปใช้ต่อ แล้วก็ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะครับ ก็คิดว่าเอ้ยเราก็ทำได้เหมือนกัน ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทำให้เข้าใจง่ายที่สุด ขอบคุณครับ
ก็ความรู้สึกของผมเนาะก็เหมือนกับได้มาอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆเพิ่มเข้าไป แล้วก็สิ่งที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้ มันสามารถเอาไปปรับใช้กับการที่จะเป็นฟาในอนาคตเนาะเพราะ รู้สึกส่วนตัวก็คือยังห่างไกลกับคำว่าการเป็นฟาที่ดี ที่จะเอาไปใช้ในงานของตัวเองเนี่ยครับ
คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่เปิดโลกสำหรับผมเป็นโลกของกระบวนกรเลยนะครับ ที่ผมเพิ่งจะเข้าใจนะครับว่ามันมีขอบเขตกว้างมากนะครับ เรียน 3 วันเนี่ยแต่รู้สึกเนื้อหามันประมาณ 3 เดือนนะเดี๋ยวกลับไปเนี่ยผมคงต้องไปทบทวนอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ก็แต่ก็ชอบครับก็จะศึกษาแล้วจะพยายามเป็นกระบวนกรที่ดีนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะทุกท่านไม่ว่าจะเป็น ทีม วิทยากรทีมงานนะคะหรือเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคนเปรียบเหมือนหนังสือเปรียบเหมือนครูที่ ได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนนะคะได้สะท้อนได้เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใน3วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ขยายกรอบแล้วกันจากงานที่ทำอยู่ก็วันนี้ได้มุมมองของ การทำงานสำหรับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆแล้วก็วิธีคิดใหม่ๆนะคะก็จะอยากจะเอาไปปรับใช้พัฒนางานตัวเองเนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ เขาเรียกว่าถ่ายทอดให้ทีมงานเนี่ยค่ะที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า กระบวนการที่เราเรียนรู้กันที่นี่ที่เราโค้ชทีมกันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกระบวนการที่เราน่าจะเอาไปปรับใช้ในการทำงานเป็นทีม บริหารทีมงานได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจกับงานนี้มากเลยครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็น facilitator ที่ดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นก็งูๆปลาๆนะครับ กับการจัดกระบวนการแต่พอมาได้คอร์สนี้ก็คือเหมือนกับว่า โอ้ เปิดโลกกว้างแล้วก็รู้สึกแบบถึงบางอ้อเลยครับ
ก็รู้สึกว่าได้รับสิ่งดีๆจากการอบรมนะครับ โดยเฉพาะ การฝึกการพูดนะครับ ก็ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองก่อนนั้นเนี่ย ระหว่าง ผู้ร้ายเนี่ยกับไมโครโฟน ผมกลัวไมโครโฟนมากกว่า
รู้สึกว่าได้รับองค์ความรู้ที่เป็นนักกระบวนกรอย่างเป็นทางการค่ะ ถ้าจะให้คะแนนตั้งแต่1ถึง10ให้100เลยค่ะ
ก็ได้มาอัปเดตตัวเองครับผมได้มาเรียนรู้ มุมมองที่แบบหลากหลายมากนะครับก็แล้วก็ที่สำคัญคือได้สะท้อนตัวเองด้วยว่าโอเคเราจะการที่เราจะเป็น facilitator ที่ดีได้เนี่ยนะครับมันจะต้องคำนึงเนาะมันจะต้องคิดมันจะต้อง มีกระบวนการจัดเรียงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ Concept ที่แต่ก่อนที่เราแบบจะบ้า concept มากเลยว่าต้องเยอะไว้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพอมาดูตรงเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยครับก็ทำให้ โอเค เชื่อว่าสามารถเอาไปใช้ได้เต็มร้อยแน่นอนครับ ครับ
คือฟาทั้งสองท่านเนี่ยคือมีเหตุมีผลแล้วถึงแล้วบางเรื่องที่ต้องขยี้ก็ต้องให้ชัด ซึ่งมันชอบอ่ะมันทำให้เราชัดขึ้นกระจ่างขึ้น รวมถึงสิ่งที่ เพื่อนๆทั้ง 20 คนเหมือนหนังสือ 20 เล่มเลยอ่ะแบบแต่ละคนก็แตกต่างหลากหลาย แล้วก็ช่วยแนะช่วยไกด์ช่วยบอกในงาน ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นฟาหลักแต่เราก็รู้สึกชัดชัดมากขึ้น แล้วคิดว่ามันน่าจะกลับไปเป็นฟาที่ Empowerment เป็นได้ดีขึ้น คาดว่าอย่างนั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ประสบการณ์3วันนี้เป็นประสบการณ์ที่มันมีคุณค่าแบบมีความหมายในใจแบบมากๆ แล้วก็ชุดความรู้ว่ามันก็เป็นชุดความรู้ที่ ก็รู้ว่ามาและได้ประโยชน์มากแน่ๆ แต่ว่าพอมาจริงๆอ่ะมัน เราไม่ได้คาดหวังเนาะแต่ว่ามันเยอะ แล้วก็สิ่งที่จะตอบแทนได้ก็คือคิดว่าจะเอากลับไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะไปใช้ประโยชน์จริง ๆ อย่างที่บอกค่ะ แล้วก็จะฝึกพัฒนาตนไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆ มากๆ และมากๆค่ะ
คุณเมย์กับหญิงเนี่ยให้ detail รายละเอียดค่อนข้างมากที่ถือว่าเป็นเทคนิคและเป็นเคล็ดบางอย่างที่ที่อื่นไม่มี คือมันมีความละเอียดมากกว่าทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คุณค่ามากเลยคือการได้ฝึกและก็ได้เรียนรู้กับทุกๆทีม แล้วก็เราคิดว่า 22 คนที่มาเนี่ยรวมทั้งกระบวนกรเนี่ยเป็นครูของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่ามีความจริงใจในการที่จะคอมเมนต์เรา feedback เราอะไรอย่างเงี้ยทำให้ ความจำรู้เนี่ยรู้จำได้ มากกว่าที่การไม่ได้รับการ feedback อะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งวงเลยค่ะ